ดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสิมาตามแนวทางกันต่องวด
มาตามแนวทางกันต้องงวด
มาตามนัดเด้อพ่อนัดมาวันที่21เนาะครับเนาะ พ่อนัดวันที่ 21
21เนาะ
ลอตเตอรี่ก็มาพร้อม
รถ
ลอตเตอรี่ก็มาพร้อมเอา
เอา
สัมภาษณ์ราชข้าวคนจะ
มักตัวใดเลือกเอา
พ่อมัก เอาพ่อมักตัวใดลอตเตอรี่ เอาลอตเตอรี่มา
ลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่
ล อตเตอรี่ก็มีมาบัดนี้
มา หาลอตเตอรี่มาขายถึงที่เลยค่ะ
เอางวดที่แล้วก็ลอตเตอรี่ก็มา
เอา
เอามา
ขึ้นหลายแถวบ้านนี่ว่า
มาลองดูลอตเตอรี่บาทเดียว
เอามันก็หลายแล้วพ่อ เอามาเบิ่งพ่อเพิ่นสิมักตัวใดได้อพี่น้อง
มาเบิ่งกันบาทเนี่ยพี่น้องเอา
พ่อพงเพิ่นสิจัดตัวใด
ว่า เพิ่นจับ0ฮอดเก้าเลยมันมา95เลยวะนะสาธุ
เดี๋ยวพ่อเพิ่นเขียนให้ เอาตัวแน่นๆรอด
3 3 395บ่มีบ่
95ที่นี้ 95
95 95เด้
395
395
395
บ่มี
มีแต่ 195เบิ่ง
395
บ่มีจ้ะ
บ่มี95มีแต่อยู่หั่นล่ะเบิดก็เบิดหั่นล่ะ มีแต่ 295 มี 95มี
295นี่เด้ 295 นี่
หืม
295 595มี195เท่านั้นล่ะ
595 295นี่มันใกล้กันอยู่988 295งามอยู่เลยล่ะ311 595เลขหาม
หามนี่ก็คือ แต่ว่าอ๋อ ผมบ่ได้395ก็บ่เอาละ
โอ้
โอ้
395ที่เอาเลขคือสวยงามแต่
หืม
เลขคืองามแต่
งามเลยเนาะ
อันงวดมื้อนึงพ่อก็ให้ 3337
37
ฮ่ามันเป็นสองตัวเด้เก่าหากเอาไว้เราเป็นยังจักใบ เนาะมาหอนมองแล้วเอาโศกมานำไห้แล้ว
เอาพ่อมักตัวใดเขียนให้นะครับนี่
เอาเขียนมั้ง
เอาแนวทางนี่ก่อนครับ
เอาเจ้าเขียนลงมา
เดี๋ยวค่อยเบิ่งลอตเตอรี่ บ่ยังบ่รู้เด้ว่าพ่อมักตัวใด
บ่ เอ
เจ้ามืออะไรมือเจ้ามันจะขัง
าของเจ้าน่ะเม็ดเดียวแขนๆคือเก่าหั่นล่ะ
นี่เอาลายมือนี่เอาแบบนี้
เม็ดเดียวเขียนเลยเจ้าเขียน
เอาตัวอย่างมา
เอาเม็ดเดียวแขนๆของเจ้าน่ะ
เด้ 795
เอา
บ่เอาคือยังงวดเอาคือยังงวด
คือจังงวด
ยายค่ะ
กดก่อน
มันจังซี่แล้วเนี่ย งวดก่อนเจ้าแน่นอนดึงได้บ่ดึงได้บ่ล่ะ
หากมันแสบ
ดึงโยบ่
หากเขาเจ้าเอง
เอาหั่น
คอยมากินมันก็ว่าคอยมากิน
สามตัวก่อนบ่
เอา 3ตัวเม็ดเดียวแขนๆรถให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันรถให้มันได้เฮรถมักตัวได้แขนๆ
ครับ อันนี้คือเลข3ตัว อันงวดที่แล้วให้หางเดียว
เอาตัวเดียวเพราะตัวนั้นให้เขาไปนั่นน่ะ พระพงษ์มันก็เป็นเลขตัวเดียวคือเก่า
อืม
โอ้เลขตัวเดียว
มันเป็นเลขตัวเดียวแต่เราจับหลักร้อยซื่อๆนะ
อืม อืม
395 795
795
หาท้ายหมด
หาท้ายเบิด
โอ้
4
95
โอ้มัน
595
ลอตเตอรี่ก็มีเด้อ
เริ่มมั่นใจ
ไปหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ 595 ก็
หาลอตเตอรี่
595 595มีแล้ว
มีได้
แต่ว่าขั้นให้ไปจัดมันคือตัวบ่ไหวแล้ว มันหลาย
บ่ 95อยู่แต่เราเอา0ฮอด9เราจับหลักร้อยตั้งแต่01 แต่0
095 เออ
1 2 3 4เฮาเก็บแต่9เข้าใจบ่แต่มันเป็น95ตัวเดียว
995
หันเห็นบ่
เออคือแสดงว่าเรามา
โอ้
เข้าใจอยู่บ่
9559เลขสามตัวนั่น
เออเรามักหลาย
9หลัก10 5หลักหน่วย
เออ เออ
แม่น อันลักร้อยเนี่ยหาแล้วแต่มาเอา
อันนี้ คือชุดเต็มเนาะพ่อเนาะ
ชุดเต็ม
ครับครับ
อันนี้คือชุดเต็ม
ชุดเต็มนะ
โอ้เลข2ตัวก็คือ95โอ้9เป็นหลักหน่วย
เลข
97 98
94 97
เอาคือบ่คืองวดที่แล้วพ่องวดที่แล้วคือให้หางเดียว
98อันนี้ตัวรองมันนี่หรอกซุ่ม
ตัวรองมัน
โอ้ตัวร่องโอ้โอ้
ตัวเด่น
หาง
นั่นเห็นว่า
เดียว
โอ้เพิ่นมีตัวเน้นให้อยู่
ตัวนี้หางเดียวนะหาง
มีตัวเด่นให้
โอ้หางเดียวคือ
เดียวเอา
หางเดียว
เก่า
เน้นตัวนี้เลยหางเดียว
เน้น 95 หางเดียว
ตัวนี้มัน ชุดรองมันเลยสิหรอก
ตัวกันตัวร่อง
อัน ล่างเดียวบัดนี้
อันล่างบ่
อันนี้บนบัดนี้
ตัวนี้ล่าง
ล่างเอา ล่าง 81
81 18
18กลับไว้
18กลับไว้โอ้้แล้วก็
โอ
เดี๋ยวมันสิลอยหลัง
84 บ่
84 โอ้
วงกลม
ตัวเด็ดมันน่ะนี่
โอ
โอ้
ตัวเด็ด้
คือเด้
บ่คือจังได
โอ้แน่นอนแต่ว่าเราโอ้มาตรฐานดีว่ะเก่งเลขเก่งเราอีหลีงวดนี้
เพิ่นก็เน้นให้ตัวเดียว เพราะว่างวดที่แล้วเราก็วงกลมให้ตัวเดียวบนก็ให้ตัวเดียว
บนตัวเดียวล่างตัวเดียว
อันนี้เป็นตัวกันตัวร่องเดี๋ยวผมยังไม่เขียนนั่นไม่พอผมเขียนบนล่างเดี๋ยว FC บ่เข้าใจ
อ๋อ
เดี๋ยว FC สิบ่เข้าใจ
บ่รู้บ่
เขียนไว้นี่ก็ได้ตัว
บ่รู้
ครับ
บนล่าง
ครับเดี๋ยวเขียนแจ้งล่างก็ได้ครับ
เขียน
595เอาสุพงษ์
บัดนี้
ล่าง
เขียนล่างก็ได้เนาะ
เอา 595 เอาโศกให้แล้ว
เพราะเลข
โอ้ยบ่มีเงินจ่ายเด้อกับประเทศไว้
นี่ เอาเส้นกับเส้นตัว
อันนี้คือล่าง
นี่บน
บนก็
โอ้
เขียนใส่กลางได้
ใส่ล่างก็ได้ดอก
เดี๋ยวสั่งลอตเตอรี่เขาแล้วบ้านม่วงนี่ ตุเพ่งไปสั่งมาเช้านี่
บนเขียนที่ก็ได้หรอก
สั่งไอ้
อันนี้ตัวหนังสือมันบ่งาม
395
อันนี้คือบน
เขาสิไปเอามื้อนี้บ่เรียกไหนลอตเตอรี่
คือบน
บนเป็นเอ้า
ชุด5ใบบ่ได้บ่เพ่งขาย30 ล้าน
พ่อเลขวิ่งอันบนวิ่งตัวใดพ่อหากับเก้านี่
ครับวิ่งทั้งสองเลย5กับ9นี่
โอ้
มักทั้งสองเลย
ครับมาทั้งสองเลย้
โอ ยล่างได้วิ่งหยัง
คือรอบบางดึงกันล่ะ
ล่างวิ่งหยัง
ล่างวิ่ง หนึ่ง
วิ่งหนึ่งล่างวิ่งหนึ่ง
บนนี่วิ่ง 9
5
9กับ5ตัวใดพ่อ ที่เน้น
วิ่งบน
ตัว เก้ากับอัน ส่วนเลขวิ่งเก้ากับหานี่
ว่า
เน้นตัวใดครับ
เน้นตัวใด
เน้นก็ว่ามันเน้นท่อกันเลยว่า
เน้นท่อกันติ
โอ้ทอกัน
เออท่อกันเนาะ
ว่ามันมาซั่วนั่นเหรอวะนะ
โอ้ว่ามาชั่วเลย
ห้า ครับ5 กับ 9นี่ว่ามันมาน้ำกันอลาด
โอ้
มาน้ำกันอลาดคือรอบนึงล่ะ
อันนี้บน
73 37
ล่างนี่วิ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ
แต่ว่าผมไม่ได้เขียนอันโทรกราฟให้ว่ารอบนึง
0
เขียนแต่
ว่าเป็นหยังถือว่าเขา
9 5
37 เขียนแต่37ตัวเดียว
อยู่ครับ
1
ล่างวิ่งหนึ่ง
9 5 2 9 5 3 9 5
เราก็มีได้0 9บ่มี
4 9 5
เอารอบบางนึงนี่ให้แม่นจับเอา73น่ะมาเล่งใส่เลข3ตัวนั้นบ่พลาดเลยนะถือเลยละ 873
5
873สิครับ
9
เข้า 873แต่ว่าผมเห็นอยู่ผมเอาบ่ได้มันเป็นได้ไหน
5 9
โอ้เอาลืมวงตัวเ
วะ 873นะ
9 5
น้นหางเดียวเม็ดเดียว
9
แม่เพชร
5
แม่ เอาน้ำในเพชร
9 9 5
สาลายเพชร
สาลายเพชรบอก
ล่าง
กูก็บ่เพชร วันนี้กินน้ำซื่อ
ล่างเมื่อไหร่ตัวนี้
ล่างให้8118
8 1
แล้วก็
นี่
8
84 84
ก็ที่เอาเพิ่มมันก็มีอีก2ตัวแล้วเรียกล่าง64กับ74
โอ้6474เนาะ
ครับ
64
แม่ เอาอมมา
74
เอาบ่ได้เขียนลงก็ได้มัน FC สิสับสนเนาะครับเนาะ มันสิ เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ส่วนเลข3ตัวไปหาจับจองลอตเตอรี่ไว้
หลักร้อยตั้งแต่0ฮอด 9
9 9นี่สิเป็นหลัก10 5สิเป็นหลักหน่วยได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวก็3 9 5 7 9 5 8 9 5 4 9 5 5 9 5 0 9 5 1 9 5 9 9 5ได้พี่น้องเด้ออันนี้ส่วนเลข3ตัว
แม่แกะ แกะแกะแกะตัวนี้
ก็หลายแน่
359พันมีวะ
ส่วนเลข2ตัวบน2ตัวบน 9 5 9 4 9 7 9 8 เน้น95ตัวเดียวเม็ดเดียว
เอาเลยเอาแต่พอจักใบนะ 559นี่นะ
94 97 98เป็นตัวกันตัวรองเลขวิ่ง9กับ5พอเพิ่นว่ามักทอๆกัน9กับ5ได้พี่น้องเด้อ ส่วนล่างกับ81 18 4 84เน้นให้วงกลมให้ก็คือ81วิ่งกับวิ่ง1อันนี้ล่างนะพี่น้องเด้อ
เมื่อคืนนี่ฝันขอนสีแจ้ง
ฝันว่า
ฝันว่าได้ประกาศผู้การเพิ่นนั่งอยู่สแนน
เออ
อืม
เขาประกาศเพิ่นทืดๆผมก็ว่าโอ้ มาให้ประกาศเพิ่นกันนะให้เพิ่นเป่าหัวให้
เออ
ผมก็เลยจับอัน ธูปสองอัน
เออ
ไปทางหน้าเพิ่นแล้วก็ไปนั่งแล้วก็กราบเพิ่นมับสามเทื่อเลยก็ ผมก็หมูบอยู่หันเลยให้เพิ่นเป่าหัวให้เพิ่นก็จ้มข้าทาแล้วก็เป่าให้ผมแล้วเพิ่นก็เอามือมาคมหัวผมจังซี่
โอ โอ้มือก็หาแล้วเด้เนาะ
เก้า
หัว
อาจารย์
ห้า
ก็
ก็กั้นเออ
มันเข้าทางมันเข้าทางแล้วเก้า
อาจารย์กับอาจารย์
เออเข้าทาง
เข้าทาง
ห้ากับเก้า
แล้วเด้
ที่
เก้าห้า
เข้าทาง
ได้
เข้าทาง
แล้วเด้
เข้าทาง
โอ้เข้าทาง
เก้าห้าเลยเข้าทางแล้ว
เข้าทางแล้วทีโอ้เพิ่นเฮ็ดเลขมา
เพิ่นให้ ไอ้หยังกะ เพิ่นให้นิมิตนะมึงส่ง
โอ้นิมิตบ่ได้นิมิตเห็น
ครับเพิ่นให้นิมิต
เอา FC ฟังพ่อพงเพิ่นเว้าเด้อครับเด้อเลขที่เพิ่นคำนวณออกมาเนี่ยมัน95พี่น้องแล้วบัดนี้เพิ่นประกอบกับฝันตรงกันพอดีกับลูกเลขสูตรเพิ่นนะครับเด้อพี่น้อง
ตรงกัน
FC นี่เอาพอใจดีก็สิคำไอ้นั่นให้เบิ่งพี่น้อง พอใจดีก็สิ เรียบเรียงอธิบายให้ FC ฟังพอเอามือออกจังหน่อยนะเอามือบัง
เออ
นี่เด้อ พอใจดีสิลำเลียงให้เบิ่ง
ได้อยู่บ่ครับ
เออเอาขึ้นเออ
พอพงเพิ่นอัน
มาละมาละ
พอละพอพงเพิ่น งวดที่แล้วเนาะครับเม็ดเดียวหางเดียวตรงๆ337เนาะครับเนาะถ้าเฮาซื้อกลับเฮาก็สิถือ73เนาะครับเนาะ แล้วก็วิ่ง7ครับผมงวดที่แล้วของพ่อพงก็มาดีFC ติดตามพ่อพงไปอีกจักงวด2งวดว่าเลขพ่อพงสิมีดีให้พี่ให้น้องบ่งวดนี้1 เมษายน 2566ฟันเม็ดเดียวหางเดียวคือเก้าหาได้ FC เด้อว่าเลขหลายตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ พอใจดีสิเล่าให้ฟังเพิ่นเอาหลักร้อยตั้งแต่0ฮอด9พี่น้อง ตั้งแต่0ฮอด9แต่ที่แน่ๆเลขเพิ่นน่ะมีคู่เดียวหางเดียวพี่น้อง มีคู่เดียวหางเดียวคือเก้าหาพี่น้องมักแท้ๆก็คือ395เลยพี่น้องเด้อ395แล้วก็95พี่น้อง แล้วก็วิ่งบน9กับ5มาด้วยกันแน่นอนเพิ่นว่า ส่วนล่าง พิเศษเน้นๆแข็งๆหนักๆแน่นๆแข็งโจโก้คือหมกหวกพี่น้องคือ81มักหลายพี่น้อง พอพงมักหลาย81เนาะตัวร่อง18 84 64แล้วก็74พี่น้อง นี่แหละครับเลขพ่อพงครับผมเลขคำนวณ เลขวิเศษคำนวณแล้วก็มานิมิตฝันเห็นพร้อมว่ากาปู กาปูแล้วก็ปูเอามือมุมหัวไว้แล้วก็จมม้นให้ว่าซั่นมันก็เข้าทางฝันพอดีพี่น้อง เอาพี่น้อง FC คันเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดี
เห็นนานแล้วมัน
มีกำลังแรงใจหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับเนาะ เอาพ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บ อย่าจนอย่าไข้อย่าป่วย ขอให้โชคดี ร่ำรวยวันที่1 เมษายน 2566เนาะครับเนาะสวัสดีครับ